สวัสดีค่ะทุกคนอายุจีมาดูสตรอเบอรี่นะคะ
Die hier.
นี่เพื่อนของยุจีกำลังเลือกนะคะ คุณศรีประภัยหันหน้ามา โอเค อ่ะ เลือกดูนะคะ
เอา big
จ้ะ
เอาเป็น big ก่อน
จ้ะ
หรือว่าอันนี้ อันนี้
อันใดก็ได้จ้ะ อันใดก็ได้
อันนี้นะ
จ้ะ
โอเค Hier wollen
สวยมากนะคะ ทุกคนค่ะเราซื้อ
57.
เนี่ย ยืน นี่ค่ะ สวยมากเลยเราอยู่ใน ตอนนี้เรากำลังอยู่ใน สถานีรถไฟใต้ดินนะคะ เขามีที่ตั้งขายสตรอเบอรี่ชื่อร้านคาโหบนะคะ เป็นสตรอเบอรี่ที่ขึ้นชื่อและอร่อยมากๆของเยอรมันนะคะ ปีหนึ่งมีหนหนึ่งนะคะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ
จ่ายให้แม่ก่อนเลยนะ
อืม
เอาคนละถุง
Dankeschön.